คลิปนี้คือน้องมาตาลิงป่าหรือเราจะเรียกว่าลิงมือสอง เลี้ยงแล้วจะเป็นอย่างไร ข้อดีของการเลี้ยงลิงมือสองก็คือเราไม่รู้สึกผิดที่ต้องพรากเขามาจากอกแม่ ข้อที่สองก็คือเรามั่นใจว่าเขารอดแน่ๆเพราะแข็งแรงแล้ว ข้อสามสำคัญมากๆก็คือราคาถูกกว่ากันเยอะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลาการเล่นนอกกรงแบบนี้ก็มีความสุขแล้ว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อลิงแพงๆมาแล้วสุดท้ายก็อยู่ในกรงแบบกะโหลกกะลา นอกจากว่าคุณจะมีเงินเยอะแล้วก็สามารถทิ้งขว้างเงินนั้นได้ เลี้ยงลิงเด็กง่ายครับ แต่ว่าลิงเด็กที่โตขึ้นเรื่อยๆ พัฒนาการของมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ง่ายครับ ผมขอทำนายไว้เลยว่าหลายคนที่ซื้อลิงเด็กมาเลี้ยง โตขึ้นก็เป็นแค่ลิงที่อยู่ในกรงหรืออยู่ในบ้าน แล้วมันจะคุ้มไหมกับการที่ได้ลิงเด็กมาสุดท้ายก็สูญเสียเงินก้อนนั้นไป นอกจากว่าเงินคุณเหลือเฟือครับ